มขึ้นมาเป็นกอเบิ่งดูตาฝรั่งจมได้บ่อืมเอ้าเอ้าอุ้ย <laughs> ได้อีหลีค่ะพ่อพี่น้องเห็นว่างามบ่ค่ะ
สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
มามาค่ะพ่อพี่น้องยายรู้สึกว่ายายจะเห็นแล้ว เห็นขาวๆเต็มขอนไม้อยู่ค่ะพ่อพี่น้องมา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 เบิ่งนำยายนี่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 ทางนี้ทางนี้นั่นนี่นะทางนี้ค่ะพ่อพี่น้องนะตาฝรั่งไงตัวสลักอืมโอ้ยเกือบบ่ทันค่ะพ่อพี่น้อง
Yes, the slugs having a party.
อือฮึเกือบบ่ทันเกือบเฒ่าอืมตัดมาเฮ็ดต้มยำให้กินมื้อแลงนี่สดร้อนร้อนแก้หวัดอืมยังได้อยู่ค่ะพ่อพี่น้องช้ากว่านี้น่ะบ่บ่ได้แล้วตัวอันหอยทากก็กินหนอนก็เจาะล่ะถ้าช้ากว่านี้นี่ก็เกือบบ่ทันอ่าพ่อพี่น้องอืม
Sharpen my knife. They're full of moisture, you see, with the rain.
เนี่ย ฝนตกถ้าอยู่เทิงต้นไม้ถ้าอยู่เทิงต้นไม้ก็ถูกลมพัดจนแห้งเบิดเด้อค่ะพ่อพี่น้องนี่มันอยู่ขอนขอนไม้ติดกับอันดินดีนะมันอยู่ในป่าเนี่ยมันอยู่ไกลมันบ่อยู่ใกล้ทางคนย่างถ้าอยู่ใกล้ทางคนย่างยายก็บ่กล้าเก็บคือกันเนาะค่ะพ่อพี่น้อง <laughs> นี่มันอยู่ไกลอยู่ในป่าอยู่อืม
Is that one, I think? No, that one as well, that's dry.
A small one.
Yeah. Shit on it, but
อืมเอาตัวนั้นออกมา โอเค
That shit, what the hell is it? Sharpen this knife. Sharp now.
<laughs> เหมือนบ่คม
It's like bloody hell.
เอาเก็บมา อืมตัวหอยทากก็เคลียร์ออก
Not welcome, not pay rent.
อืมเนี่ยเก็บ
What about those?
อืม
Let grow?
ไว้ซะก่อนเนาะอันนั้นดอกน้อยอยู่ เสี่ยงก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องได้หลายอยู่นั่นทางนี้ก็หลายดอกอยู่เด้ออืมบางดอกก็รู้สึกว่าจะเฒ่ามันเฒ่าเราก็เอาไว้เนาะค่ะพ่อพี่น้องอืมเก็บดอกอ่อนมันปีหน้าจั่งประจอบอยู่เรื่อยๆปีนี้บ่ทันแล้วก็ได้นั่นใส่ลงถุงตาฝรั่ง <laughs> ทางนี้อีกสี่ดอกรู้สึกว่าจะเฒ่าดอกหนึ่ง
Doing, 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 doing.
เอาสามดอกก็ได้เนาะค่ะพี่น้องดอกนั้นมันเฒ่าแล้วจงไว้เฮ็ดเสื้อต่อไป
In the middle there's one right.
ได้หลายอยู่มื้อนี้มันไปใส่ต้มยำเอาไปเฮ็ดแหนมที่ยายได้ดอกใหญ่ๆน่ะยายก็เอาเฮ็ดแหนมเนาะค่ะพี่น้องคิดว่าตาฝรั่งสิกินบ่เป็นกินเป็นอีกค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs>
When you're talking, you need to make sure you're on the on the.
ได้หลายแหน่อยู่เด้อนั่นเบิ่งแหน่นั่นโอ้ยพี่น้อง
Small ones under there as well, huh?
เก็บก่อนเก็บเข้าถุงก่อนอืม ไหน
No, that's the one I found before, isn't it?
อือหือ
You still want to take or not?
No, not take.
Take some. Still covered in bird shit though.
No, not take.
That's bird shit.
อืมเยอะโอ้ย
Taste it? Same uh, wasabi, huh?
นี่ทางนี้ก็มาบ่ทันเนาะค่ะพ่อพี่น้องมึงเนี่ยเฒ่าคาขอนอยู่นะปีหน้าเอาไว้ปีหน้าจังมาเช็กเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะพ่อพี่น้องมึงแหน่ค่ะพ่อพี่น้องมาช้าเกินไปขอนนี่พู้นถูกกินจักเท่าใดอันแล้วก็เฒ่าก็มีพู้นน่ะก็ยังเหลืออยู่บ่แต่ว่าบ่หลายค่ะพ่อพี่น้องค่ะยังเหลือทางนั้นล่ะจุ่มนี่หน่อยหนึ่งกอนี่ดอกข้างบนนี่ก็ถูกกินไปแล้วมันจะดอกไงจังถูกกินไปแล้วเหลือแต่ข้างล่างอีกอ่ะตัดตาฝรั่งเฮาเสียงตัดดังอวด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 อยู่อืมได้ยังยังหนุ่มๆอยู่ยังกำลังพอดีแซ่บ
Not easy to get off.
<laughs> นี่ค่ะพี่น้องนี่ดอกกำลังงามๆเลยเนาะอืมพอดีเลยนี่
These ones are gonna be difficult.
ยายก็เข้าไปบ่ได้ค่ะพี่น้องให้ตาฝรั่ง <laughs> ถ่ายให้รกแรงเนี่ยดอกกำลังงามๆเลยอ้าวจัดการโลดตาฝรั่งตัดเลยเฮาเกือบบ่ทันเกือบมันเฒ่าเบิดนี่มัน your foot your foot ตาฝรั่ง <laughs> คานกงโกกงโกยก็ไป
I'm stuck. Help! Help!
ก็ไป ซอยฉันแหน่ซอยฉันแหน่นะ
Stop laughing! I need help.
ก้มคานเข้าไป
Call fire brigade.
ล้ม
I need help. I'm stuck.
อ่าเบิ่งอยู่ไกลๆนี่ล่ะให้ตาฝรั่งเลาตัด มันเป็นพุ่มไม้กองลงมาปลายไม้เนาะพ่อพี่น้องมันได้ เข้า
Let them grow or take?
อาสิเอาไว้ก็บ่เอาไว้ดอกพ่อพี่น้องมันสิอั่นโตอันอื่นสิมากินก่อนพอกะมันพอกระเทินน่ะนะตัดโลดเนาะ
Quite a lot of uh,
แฮปปี้มีความสุข
I'm so <laughs> cool. We see that. Look at the size of that one. You want to go around there to film that one.
<coughs> โอ้ยขอโทษด้วยค่ะพ่อพี่น้องไอ้กระฮอกกระแฮกเบิ่งแน่เบิ่งแน่น่ะเห็นบ่น่ะเห็นน้ำยายบ่น่ะแต่ฝรั่งย่างมาแล้วบ่เห็นเอาเธอบ่เห็นบ่น่ะว่าในเนี่ยบ่เห็นบ่น่ะตั้งแน่น่ะเต็มขอนเนี่ยนะอืมโจมขึ้นมาเป็นกอเบิ่งดูตาฝรั่งโจมได้บ่อืมเอ้าเอ้าอุ้ยได้อีหลีค่ะพ่อพี่น้องเห็นว่างามบ่ค่ะพ่อพี่น้องเป็นสันเป็นสันเลยค่ะมันนี่คอนโดมิเนียม
Jesus, I don't know how many on there. Three,
เป็นสันเป็นสันว่าแต่คอน โดเลยโอ้
maybe eighteen or twenty.
อย่างงามเลยเกือบบ่ทันแต่มาช้ากว่านี้น่ะบ่เหลือตั้งแต่เนี่ยอืมได้แล้วบัดนี้ไปกิน ส้ม
I think you should leave these to grow.
ไปกิน แหนมแล้วเจ้า
Look at this side. What do you think to take?
I think we should take this one. อืมอืมเนี่ยโอ้ยังงามเลยตาหน่อยยายก็บ่ได้เอามามื้อ
I think it needs to be left.
เนี่ยฉันเ
Oh.
อืมตัดมาตัดมา อืม ตัวอีหยังก็กินคือกันเนาะค่ะพี่น้องสิจ่งไว้ก็ คือกินมุ่นมีติแหลกเบิดแล้ว นี่ก็เอา ตาฝรั่งเรา นี่ก็เอามันใหญ่แล้ว มันหูน้อย
Sure.
อืม yeah.
I want to give them a chance, huh?
No เลย มันบ่ใหญ่ไปกว่าหั้นแล้ว อันนั้นมันดอกน้อย คือข้อยนี่ <laughs> ข้อยก็บ่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว มาทาง <coughs> มาทางนี้เราบัดนี้ Check.
Sure.
Yeah. They're not.
I don't think, I think these will grow bigger.
No, they're not.
I do. I think they'll grow.
You sure?
Yep. I think so.
Take this one. อืม แต่ว่ามันสิใหญ่ไปหั้นก็จ่งไว้ล่ะ สิยากหยัง มันได้หลายอยู่มื้อนี้ กินสองคนตายายหนึ่ง ว่ามันสิใหญ่ก็เอาไว้ก่อนก็ได้ บ่ยากเดะ มาทางนี้บัดดอกบักใหญ่นี่ อืม อืม เก็บทางนั้นก่อน จั่งมาอีกดอกหนึ่งทางนั้น จั่งข้ามมาเก็บทางนี้
Christ almighty.
อันเจเรียเนี่ย
Not what I'm holy shit. Have you seen how many's under there?
หืม
Have you seen how many's under there?
No, no.
Bloody hell. These are quite old. These are old.
แต่ฝรั่งว่าทางนั้นมันเฒ่า แต่ว่ามันก็บักหลายหนึ่งหั้นนะ เอามาเบิ่งก่อน เฒ่าก็ไปเฮ็ดแหนม ของชอบเจ้าบ่แม่นบ่คะ อืม
Not that old.
เฮ็ดแหนมได้อยู่
We'll get.
มันเฒ่ามันเปื่อยมันมีหนอนจั่งซั้นยังเฮ็ดบ่ได้ อันนี้ยังเฒ่าสวยงามอยู่ อืม โอเค no
We'll take you can salvage off. Whatever.
No maggots.
No.
อืม Put my bag.
Difference which bag that is. This is the same.
Too many baby Tims there.
อือฮึ อืม ตัดเอาแล้วเนาะอยากจงดอกหน่อยมันก็ตัด แต่ดอกมัน มันใหญ่นั่นอืม สิยากหยังเออ
Oh, delicious.
<laughs>
They really smell delicious.
โอ้ยกินแซ่บแฮงนะ
Really smell nice. What? This?
อือฮึ
Why? But these, shall I take these big ones or?
เนี่ย เอามาโลดใหญ่ปานนั้นแล้ว บ่ใหญ่ไปกว่านี้แล้ว ทางเดียวคือเฒ่า อืม
These are good ones. I get them really uh, out of the rain.
อืม
They're solid.
เอ๊ะ this one also. อือฮึ มันใหญ่แล้ว อืม เฮ็ดส้มเราเฮ็ดแหนม
Vietnam.
อือฮึแหนม ไปทำแหนม แหนมเห็ด Make sausage
Over the
ไปกินบ่ได้ตัดเอาโลด อืม อือฮึ โอเค นั่นเด้ ฟังทางนี้ <laughs> นี่ดอกงามๆเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เวลาเก็บกระถุงแล้วเด้อ เด้อพ่อพี่น้องเฒ่าก็ไปเฮ็ดแหนมอันนี้ สุดท้ายก็คือเก่าเด้อค่ะพ่อพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ตุ้น ยู เค สี่สองแปดเก้าให้ยายในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ